ตรงนี้โอเคไหม หน้าขาวแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะมาบันทึกการหาบ้านเช่าใหม่ของทับทิมที่ลิสบอนโปรตุเกสค่ะ หน้าตาทับทิมแบบเหนื่อยๆไหม แสงไม่พอหรือเปล่า <laughs> ต้องบอกว่าทับทิมอยู่ที่โปรตุเกสมาปีนิดๆแล้วนะคะ ย้ายบ้านทั้งหมด2ที่ ซึ่งการหาบ้านเช่าอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเครียดมากแล้วก็เหนื่อยมากนะ จริงๆก็ไม่เหนื่อยขนาดนั้นหรอกแต่เครียดมากกว่า แล้วทับทิมรู้สึกว่าการหาบ้านเช่ามันเป็นแบบ destiny นึกออกไหม มันไม่ใช่แบบจู่ๆก็ ชอบอันนี้แล้วจะได้เลยอ่ะ นึกออกปะ มันต้องมีกระบวนการหลายๆอย่างกว่าเราจะได้มันมาอะไรอย่างเงี้ย ย้อนไปก่อนหน้านี้นิดนึงก็คือบ้านหลังแรกที่ทับทิมไปอยู่อะค่ะ ราคาแพงเลย แพงที่สุดเท่าที่เคยเช่ามา แล้วห้องเล็กมาก แต่ location ดีมาก แต่ติดตรงอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนบ้านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เสียงมันดังมาก เสียงดังจากข้างบน หรือว่าเราเดินแล้วก็แบบเสียงมันดังอ่ะ มันก็แบบ อยู่ได้ประมาณ4เดือนนะคะ แล้วก็เจอคนรู้จักอ่ะประกาศหาคนเช่าห้องต่อพอดี ก็เลย ได้มาอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งที่เนี่ยราคาถูกกว่าหลังแรกประมาณ 4,000 แต่คือห้องกว้างมาก ถ้าใครเคยดูวิดีโอก่อนๆของทับทิมก็จะเห็นเนาะ ซึ่งทับทิมอยู่ที่นี่มา1ปีแล้วนะคะ จริงๆแล้วตั้งแต่ย้ายเข้ามาวันแรกเลยเจ้าของบ้านเขาบอกเลยนะว่าเขามี plan ที่จะ renovate บ้านให้ลูกสาวอยู่ ทีเนี้ยแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ renovate เมื่อไหร่ แต่ถ้าเขามี plan นะเขาจะบอกเราล่วงหน้า2เดือน เวลาผ่านไป1ปีค่ะ เขาก็แจ้งทับทิมมานะ แจ้งทุกคนในบ้านว่าแบบ เดี๋ยวเขาจะทำต้นเดือนเมษาแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือ1กุมภาเขาก็เลยบอกว่าขอออกภายในสิ้นเดือนมีนาละกัน อะไรแบบนี้ เขาก็แจ้งล่วงหน้า2เดือนตามที่บอกเนาะ มันก็เลยเข้าสู่ช่วงเวลาของการหาห้องเช่านะคะ ทั้งเดือนนะ เดือนกุมภาพันธ์ทีมหาห้องเช่า แล้วก็มีโอกาสได้ไปดูห้องอยู่ประมาณ 2-3 ที่ ต้องบอกว่าที่โปรตุเกสอ่ะ เขาจะมีแอปพลิเคชันหรือว่ามีเว็บไซต์เว็บหนึ่งชื่อ Idealista นะคะ เป็นเว็บสำหรับการหาห้องเช่า ที่ทุกคนแนะนำให้ไปหาที่นั่น แต่บอกเลยว่าถ้าพิมพ์ไปดูแล้วมันก็น่าสนใจแหละ แต่พอทักไปหา เจ้าคนที่โพสต์ ad อ่ะ ไม่มีใครตอบเลย เปอร์เซ็นต์การตอบคือ0 ทีเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนว มันไม่ใช่ทางละ ก็เลยทับทิมก็เลยมาหาใน Facebook Marketplace นะคะ ไอ ที่แรกเมื่อปีที่แล้วทับทิมก็ได้มาจาก Facebook Marketplace ค่ะ ตอนนี้ก็เลยใช้ช่องทางนี้ในการหาบ้าน เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราทักเข้าไปอ่ะ ทักเจ้าของบ้านไป คนที่ลง ad ไปอ่ะ เขาสามารถเปิดดูโปรไฟล์เราได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน เขาเห็นหน้าเรา เห็นรูปเรานึกออกไหม เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถเลือกตอบได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเปอร์เซ็นต์อัตราการตอบอ่ะ อยู่ที่ประมาณ 10% ทักไป 10 คนตอบ 1 คน อย่างน้อยเขาก็ตอบนึกออกปะ <laughs> ทัก 10 คนตอบ 1 คนดูสิ มันก็เลยอย่างที่บอกก็คือการหาบ้านมันเป็น destiny มาก มันไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันชอบบ้านนี้มาก ราคาโอเค ห้องสวย location ดี แต่แบบทักไปแล้วเขาไม่ตอบอะเป็นแบบเนี้ยเกือบทุกเจ้าเลย อ่ะ ทีนี้มันก็มีคนตอบบ้าง พอมีคนตอบบ้างมันก็ยังแบบ บางทีราคามันก็ยังไม่สมเหตุสมผล ซึ่งส่วนใหญ่ห้องที่นี่โคตรไม่สมเหตุสมผลเลย แบบว่าราคาอย่างแพงห้องเล็กมาก หรือไม่ก็ราคาอย่างแพงแล้ว location ก็ยังไกลด้วยแพงได้ไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบ ราคาเนี้ยมันควรจะมี2ห้องน้ำนะ แต่มันมีห้องน้ำเดียวอยู่กัน 3-4 คนห้องน้ำเดียวอะไรเงี้ย ถ้ามันราคาถูกกว่านี้มันก็ยังพอเข้าใจได้นึกออกปะแต่แบบราคามันก็สูงอยู่ ทีนี้ทับทิมก็ไปเจอห้องนึงที่ดูดีเลย ก็เลยทักไปแล้วเขาตอบด้วยอ่ะ ทีนี้เขาโพสต์ไว้ใน ad ว่าราคา 300 ต่อเดือน ที่รวมแล้วทุกอย่าง รวมน้ำไฟค่าเน็ตค่าโทรศัพท์อะไรแล้วทุกอย่าง ทับทิมรู้สึกแบบโหโคตรถูกเลยอะไรเงี้ย ก็เลยทักไปแล้วคือเขาตอบ ทีนี้ทับทิมก็เลยถามย้ำเขาอีกทีว่าราคา 300 รวมทุกอย่างแล้วจริงๆหรอ เขาบอกว่าใช่ ทับทิมก็เลยอ่ะโอเคขอไปดูห้องหน่อย พอไปดูห้องเท่านั้นแหละ คือในห้องอ่ะไม่เหมือนในรูปตรงที่ว่าในรูปแบบมันมีเตียงเดียว แต่ไปดูของจริงอ่ะมันมี2เตียง คือเขาเอาเตียงเล็กอ่ะเตียงเดี่ยวอ่ะ2เตียงยัดอยู่ในห้อง มันทำให้ห้องแคบมาก แต่ทับทิมบอกว่าทับทิมขอเตียงเดียวอ่ะได้ไหม เขาบอกก็ได้เดี๋ยวเอาออกให้อะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนแบบ เตียงมันเหลือเอามายัดไว้ห้องนี้ <laughs> แล้วทีนี้เขาพูดกับทับทิมว่าราคา 300อ่ะ 300 นี่คือ 300 ยูโรนะทุกคน ทุกคนสามารถเอาคูณ 40 ไปแล้วกันเนาะ ราคา 300 เนี่ยสำหรับ 1 คนนะ ที่รวมทุกอย่างแล้วสำหรับ 1 คน แต่ว่าห้องนี้มันรับได้ 2 คน เพราะฉะนั้น ถ้าจะอยู่คนเดียวอ่ะ มันจะราคา 400 รวมทุกอย่างแล้วนะ ทับทิมก็แบบหึ แล้วทำไมไม่บอกฉันก่อน คือ 400 เราก็จ่ายได้นึกออกไหม แต่ว่ามันไม่ควรจะมาบอกกันตอนนี้ เพราะทับทิมอะถามย้ำเขาก่อนที่จะมาแล้วว่าแบบสรุปว่า 300 จริงหรออะไรเงี้ย ยูก็บอกมาสิว่า 300 สำหรับ 2 คนนะ คนเดียว 400 เราจะได้แบบตัดสินใจว่าเราจะไปดูห้องหรือเปล่า หรือว่ายังไงนึกออกปะ มันก็จะได้ไม่เสียเวลากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คือตรงนั้นน่ะจะบอกว่า location มันโอเค มีรถเมล์หลายสายผ่าน แล้วก็พอไปเดินแถวๆนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเคมาก แต่ด้วยความที่แบบ คุณป้าแกจริงๆคุณป้าแก nice นะ แต่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบ ตังหงิดตังหงิดนิดนึงเราก็เลยแบบอ่ะ บอกตัวเองว่าใจเย็นๆก่อนละกันยังไม่ไปบ้านนั้นละกันค่อยๆหากันต่อไป ก็ผ่านไปค่ะผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยมั้งกว่าจะหาห้องที่ลงตัวและอยากไปดูเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เขาตอบแล้วก็สามารถนัดไปดูห้องได้ แต่เขานัดล่วงหน้า7วันเลยนะทับทิมก็แบบ คือบางทีเราอยากได้ห้องอะเราก็อยากจะคุยวันนี้แล้วไปดูพรุ่งนี้มะรืนนี้เลยนึกออกปะจะได้ตัดสินใจเลยว่าเอาหรือไม่เอาอะไรเงี้ยแต่คืออันเนี้ยนัดล่วงหน้า7วันฉันก็แบบ โอเคนัดไว้ก่อนละกัน7วันซึ่งวันที่นัดอ่ะก็คือ confirm กันแล้วแหละว่าจะไปเขานัดตอน1ทุ่มนะคะแต่ location เขาอ่ะไกลมากไกลจากที่ทีมอยู่มากแล้วมันเป็นแบบโซนนอกเมืองอ่ะโซนที่อยู่อาศัยแบบจ๋าแล้วรถเมล์ผ่านแค่แบบสายเดียวเองมั้งหรือ2สายอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจากที่ทับทิมจะไปอ่ะ มันไม่สามารถไปด้วยรถไฟฟ้าได้มันต้องไปด้วยรถเมล์ซึ่งมันต้องต่อรถเมล์2สายก็คือสายแรกและสายที่2แล้วนัด1ทุ่มอะไรเงี้ยทับทิมก็ไปนั่งรอรถเมล์เลย40นาทีรถเมล์ไม่มารถเมล์ delay นึกออกไหมว่าถ้าสายแรกมัน delay แล้วสายที่2มันก็จะไม่ทันสายที่2มันก็จะ delay ไปอีกเพราะฉะนั้นเราไปไม่ถึงในเวลา1ทุ่มแน่นอนก็เลยบอกเขาไปว่าฉันรอรถเมล์40นาทีแล้วฉันไปไม่ทันแน่นอนวันนี้ฉันไม่ไปแล้วนะฉันขอไปวันพรุ่งนี้แล้วกันแล้วนางก็บอกว่าพรุ่งนี้ฉันไม่ว่าง <laughs> ก็เลยแบบโอเคสงสัยจะไม่ใช่ destiny แล้วแหละก็เลยจบกันแค่นั้นแต่เสียดายห้องมากเลยนะห้องเขาดูดีห้องกว้างแล้วก็ราคาโอเคมากแล้วมัน3ห้องนอน2ห้องน้ำราคานี้มันแบบ มันดูดีหมดยกเว้น location ค่ะก็เลยยังไม่โอเค ทำใจร่มๆแล้วหาต่อไปนะคะ แล้วก็นั่นแหละก็พยายามทักไป10ตอบ1สุดท้ายมาเจอห้องนึงค่ะ ที่เล็กมากแต่ location ดีแล้วก็ราคาดีมากแล้วคนโพสต์เป็นคนไทยค่ะฉันก็แบบว้าวตื่นเต้นมากคนโพสต์เป็นคนไทยก็เลยทักไปหาเขาว่าห้องยังว่างอยู่ไหมแล้วก็รอประมาณคืนหนึ่งเขาตอบว่าว่างก็เลยคุยกันนิดหน่อยแล้วก็นัดไปดูบ้านเลยอีกวันหนึ่งนะคะก็คือเมื่อวานนั่นเองนะคะที่ไปดูบ้านมา ซึ่ง บอกเลยว่า location ดีมากชอบมากเป็น location ที่แบบอยู่ติดชายหาดอยู่ติดทะเลแบบ5นาทีเดิน5นาทีถึงทะเลเลยอะไรอย่างงี้แล้วเป็นบ้านเงียบมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นห้องเล็กมากห้องเล็กแบบ ครึ่งหนึ่งของห้องเนี้ยครึ่งหนึ่งของห้องเนี้ยแล้วก็มีหน้าต่างบานเดียวซึ่งมันไม่ค่อยสว่างสำหรับทับทิมห้องเล็กไม่พอนะเขาใส่เตียงใหญ่ใส่ในห้องนี้เตียงใหญ่คือเตียง king size อะเรานึกสภาพว่าแบบห้องเล็กแล้วเตียง king size มันทำให้ห้องมันดูแคบไปอีกแล้วห้องก็ไม่มีอะไรเลยก็คือมีแค่เตียงกับตู้มีโต๊ะข้างเตียงและโคมไฟแค่นี้ซึ่งมันก็สมราคาเขาแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทับทิมชอบ location มากเราชอบราคาที่แบบประหยัดได้มันก็ประหยัดเนาะอะไรอย่างงี้แล้วที่สำคัญก็คือพี่คนไทยน่ารักคือทับทิมแอบกลัวเพราะมีประสบการณ์แบบว่าทำงานกับคนไทยมาแล้วมันไม่โอเคเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะหาใครสักคนที่พูดภาษาเดียวกันแล้วแบบเข้ากันได้อะมันยากมากนะแต่พี่คนเนี้ย first impression คือแบบเฮ้ยโอเคนะคือไม่รู้สึกถึงการแบบว่ามีคอนฟ lict กันนะคือแบบเหมือนจะไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราโอเคกับคนที่เราจะอยู่ด้วยคือคิดหนักมากโทรไปคุยอยู่ที่บ้านถึงกับต้องเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียเลยนะว่าข้อดีมีแบบนี้นะฉันโอเคมากข้อเสียมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแล้วมันสามารถแก้ไขได้ไหมเราสามารถเฮ้ยมันมืดไปติดไฟได้ไหมหรือว่าทำยังไงให้มันแบบดูอยู่แล้วสบายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็คือก็เลยเอาทับทิมก็เลยตัดสินใจบอกเขาไปตอนค่ำๆว่าทับทิมจะเอาห้องนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูห้องเมื่อวานใช่ไหมคะก็มีวันนี้พรุ่งนี้2วันเก็บของแล้วก็อีกวันหนึ่งย้ายของเลยนะคะวันที่1มีนาย้ายของเลยรวดเร็วเห็นไหมบทจะได้ย้ายมันก็จะได้ย้ายถือว่าอาจจะแบบ destiny เราแหละ <laughs> แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการเก็บห้องเก็บของเธอฉันไม่อยากจะบอกเลยว่า1ปีที่ทับทิมอยู่ที่เนี่ยของมันเยอะขึ้นมากคือของตัวเองอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะดูนี่นะคะดูสภาพจากข้างหลังตรงนี้ <laughs> คือของตรงเนี้ยคือเก็บกระเป๋าแล้วก็คือเก็บกระเป๋าใบใหญ่แล้วอันนึงนะแล้วก็จะมีกระเป๋าใบเล็กแล้วก็จะมีแบ็คแพ็คอันนี้ยังไม่หมดนะแล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือพัดลม1ตัวตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีหมอนผ้าห่มอีกผ้าห่ม2ผืนด้วยจะมีโต๊ะเก้าอี้อีกอุปกรณ์อันนี้พวกนี้อีกแล้วของที่เยอะคือของกินก็เยอะคือแบบโอ้โห <laughs> เก็บไปแล้วก็แบบเหนื่อยหรอ <laughs> จะร้องไห้แต่ก็นั่นแหละนานทีปีหนเนาะก็หวังว่าจะอยู่บ้านใหม่อย่างสบายใจจะไม่ต้องย้ายบ่อย <laughs> ดูดิห้องเนี้ยกว้างมากเลยนะดูแล้วก็ด้วยความมันเป็นห้องมุมนะคะมีกระจก2มีหน้าต่าง2ด้านหน้าต่าง2ด้านแล้วคือห้องสว่างมากทับทิมชอบห้องนี้มากนะคือต้องขอบคุณมากๆเลยที่ได้อยู่ห้องนี้มาตลอด1ปีทับทิมชอบห้องนี้มากจริงๆแล้วคือตรงนี้ location ดีด้วยอยู่ใกล้กับทุกสิ่งทุกอย่างมินิมาร์ทจะติดต่อเอกสารราชการอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้หมดนะคะคือดีมากแต่มีข้อดีก็มีข้อเสียค่ะคือห้องเนี้ย หนาวมาก ฤดูหนาวหนาวมาก ฤดูใบไม้ผลิอย่างตอนนี้คือหนาวมาก คืออากาศหนาวกว่าข้างนอกอีกอะเหมือนเก็บความเย็นเอาไว้อะแล้วก็ฤดูร้อนร้อนมากด้วย <laughs> เหมือนเก็บความร้อนเอาไว้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบแปลกๆนิดนึงอย่างตอนเนี้ยคือจริงๆข้างนอกอาจจะไม่ได้หนาวมากแต่คือในห้องหนาวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตึกข้างๆตรงเนี้ยฝั่งตรงข้ามตรงเนี้ยค่ะ สร้างมันมีก่อสร้างแล้วก่อสร้างมาเป็นปียังไม่เสร็จคือก่อสร้างตั้งแต่ที่ทับทิมเข้ามาอยู่ปีที่แล้วอะแล้วคือตอนเนี้ยยังไม่เสร็จเลยอะคือเหมือนกับเกือบเสร็จแล้วแหละแต่แบบยังไม่เสร็จอะ แล้วคือมันเสียงดังมากเดี๋ยวรถบรรทุกเข้าออกบ้างละเดี๋ยวทุบตึกเดี๋ยวเจาะตึกเดี๋ยวเคาะโน่นเคาะนี่บ้างละอะไรเงี้ยแล้วไอ้เราก็ทำงานแบบทำงานออนไลน์อัดวิดีโออะไรเงี้ยมันก็จะดูลำบากทับทิมต้องนั่งทำงานกลางคืนนึกออกใช่ไหมมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแหละ แต่ชอบห้องกว้างมาก เอาเถอะก็ถึงเวลาบอกลากันแล้วล่ะ ก็วิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก็คือขอบคุณมากเลยที่มานั่งฟังทับทิมบ่นนะคะ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ทับทิมในการย้ายบ้านเนาะเดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Moving vlog นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าห้องที่จะไปอยู่ใหม่อะเล็กแค่ไหน <laughs> แต่ก็มี plan ไว้แล้วว่าจะแบบย้ายของอะไรยังไงเนาะเพราะว่าด้วยความห้องเล็กเตียงใหญ่ใช่ไหมแล้วทับทิมต้องเอาโต๊ะไปวางไว้อีกโต๊ะทำงานเก้าอี้ของทับทิมอีกเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องไปจัดห้องใหม่กันค่ะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทับทิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย